มวยคู่นี้นะ
ก็จบคู่นี้ก็เหลืออีก3คู่นะฮะ เอาละครับ คู่นี้5ยกนะครับคุณผู้ชมครับแ
นะครับ
ต่ว่าจะครบหรือไม่อันนี้ไม่รับประกันครับ
สนับสนุน
เพราะมวยใหญ่นี่แน่นอนครับ ใส่อาวุธแบบจัดเต็ม
คู่แรกนะคือฝ่ายฟ้า ไอ้ หมูบินลอย
เอาละครับ
ฝ่ายฟ้าลอย ที่
ไหวครูเรียบร้อยครับ
ลอยแม่นำพิวลินครับ
เอาละครับ
แต่ขอบคุณใจ
ปิดท้ายการถ่ายสดมวยใหญ่ครับ75กิโลกรัมครับ ถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นปอนด์นี่ก็โอ้โห150กว่าปอนด์แล้วครับ
อย่าไปก้านมันขอฮื้อตีแล้วนะงานน้ามันจะมีนะ
นี่ครับ เอาละครับ มาดูกันครับจะมีนับมีน็อกให้ดูกันหรือไม่นะฮะ
นี่นะครับพอน้ำหนักเราประมาณนะครับ
เราให้ดูกันจนจบเลยนะครับให้ดูกันจนจบเลยครับถึงแม้ว่าจะเลยเวลา 3 โมงครึ่งไปแล้วเราให้ดูจนจบเลยนะครับ
เอา2 นาทีมา2ครับเพราะเป็นมวยใหม่ เพราะว่าเป็นมวยใหม่
ชก2พัก2นะครับ5ยกครับ จับตาดูดีๆครับ
จะต้องใครเอาบ้าหัว
มวยใหญ่ หนักแน่นแน่นอน
มาเมืองแฝงเอาหัวย
กที่หนึ่งครับ อาทิตย์กับธนูไฟ เอาละครับมาถึงก็ต่อยบัตรเลยครับ ต่อยบัตรโอ้ย โอ้ยบัตรเอา ยังไงครับกรรมการไม่นับครับโอ้โห โอ้ยเราผมก็ต้องหลบด้วยนะฮะเพราะมวยใหญ่นะครับต่อยบัตรต่อยบัตรซ้ายล่วงไปแล้วกรรมการนับ3 4 5 6 7 8นับ8ครับเอาละครับชกต่อครับ ต่อยบัตรบัตรซ้ายโอ้ยหลงไปแล้วอีกครั้งหนึ่งกรรมการนับอีกครั้งหนึ่งครับไม่ไหวครับโอ้โห จบไวอย่างเหลือเชื่อครับ โอ้โห จบไวอย่างเหลือเชื่อครับและสุดท้ายครับ ธนูไฟ ต่อศักดิ์เรือนเต็มชนะน็อกเอาท์ไปในยกแรกครับโอ้วันนี้น็อกยกหนึ่ง2คู่เลยครับ